โพสต์รูปภาพแล้วใส่เพลงทำให้น่าดูยิ่งขึ้น ให้เราแตะที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ต่อไปแตะที่รูปภาพและวิดีโอ เลือกรูปภาพที่เราจะโพสต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปแตะที่แก้ไข แล้วให้เราแตะที่ไอคอนรูปตัวโน้ต จะมีเพลงให้เราเลือกใช้นะครับ เช่นเพลงที่มีส่วนแบ่งรายได้ ถ้าโพสต์ของเรามีคนดูเยอะอาจจะต้องมีส่วนแบ่งนะครับ หรือเราเลือกใช้เพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ เลือกเสร็จแล้วเราสามารถปรับแต่งได้ ต่อไปแตะเรียบร้อย ลากเพลงไว้ตำแหน่งโพสต์ที่เราต้องการได้นะครับ เสร็จแล้วแตะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่คำอธิบาย เสร็จแล้วแตะถัดไป ขั้นตอนสุดท้ายโพสต์ได้เลยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ